สงกรานต์ปีนี้นอกจากสงกรานต์ที่จัดในประเทศไทยอย่างยิ่งใหญ่มณฑลใกล้เคียงก็มีการเล่นน้ำเทศกาลอย่างชุ่มฉ่ำโดยเฉพาะเขตปกครองพิเศษชนชาติไต12ปันนาทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีนมณฑลยูนนานที่มีการเฉลิมฉลองวันขึ้นปีใหม่ตามประเพณีโดยบรรยากาศคึกคักมาตั้งแต่วันที่ 12 เมษายนโดยเทศกาลเล่นน้ำเป็นเทศกาลที่สำคัญสำหรับผู้ที่อาศัยอยู่ในเขตปกครองตนเองชนชาติไต12ปันนาและจิ่งพัวเต๋อหงในมณฑลยูนนานที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ 13 ถึง 15 เมษายนที่ผ่านมาแต่อย่างไรก็ตามจะมีการรดน้ำดำหัวอวยพรกันเล่นสาดน้ำกันแล้วก็จะเฉลิมฉลองยาวไปจนถึงวันที่ 17 เมษายนโดยวันที่ 13 เมษายนที่ผ่านมาในเมืองเชียงรุ้งหนึ่งในเขตปกครองตนเองชนชาติไต12ปันนาได้มีการจัดการแข่งขันพายเรือมังกรประจำปีที่แม่น้ำโขงซึ่งเรียกความสนใจให้นักท่องเที่ยวได้กว่า 30,000 คนที่มาร่วมรับชมการแข่งขันในครั้งนี้โดยมีทีมแข่งเรือมังกรทั้งหมด 12 ทีมจากเมืองและหมู่บ้านในท้องถิ่นนอกจากนี้ยังได้มีกิจกรรมการแสดงทางวัฒนธรรมอื่นๆจากผู้คนในท้องถิ่นมากมายซึ่งท่านผู้ชมทราบไหมคะว่าในประเทศจีนมีสถานที่ที่เรียกกันว่าดินแดนพื้นไข่มุกเขียวขจีอู่ข้าวอู่น้ำแหล่งเพาะปลูกไร่ชายาสูบและยางพาราที่ขึ้นชื่ออุดมสมบูรณ์ไปด้วยป่าเขาลำเนาไพรไม่ว่าจะเป็นถ้ำน้ำตกมีสัตว์ป่าดอกไม้นานาพันธุ์โดยคน12ปันนาจะเรียกว่านครเมืองไตเรียกในสำเนียงเมืองไทยภาคกลางว่านครเมืองไทยโดย12ปันนาเป็นชื่อที่เกิดจากการแบ่งการปกครองโดยยึดถือไร่นาจำนวน 12,000 ไร่ตรงกับสำเนียงไทยทั่วไปที่เรียกว่า12พันนาโดยคนจีนจะออกเสียงว่าสีสวงปันนาเป็นนครเมืองไตของชาวไตลื้อและชนกลุ่มน้อยตั้งอยู่ในภาคใต้สุดของมณฑลยูนนานที่ในอดีตแบ่งเขตการปกครองไป12หัวเมืองใหญ่โดยจัดแบ่งหัวเมืองใหญ่28เมืองเป็น12เขตปกครองจึงเรียกว่า12ปันนาหรือ12พันนาตามเอกสารที่บันทึกเอาไว้ตั้งแต่พุทธศักราช 2113 โดย12ปันนานั้นมีคำกล่าวขานว่ามีนักร้องและนักฟ้อนรำที่ขึ้นชื่อที่สุดในโลกมาจากประเทศจีนศิลปินส่วนใหญ่จากมณฑลยูนนานและในมณฑลยูนนาน12ปันนานั้นนับว่าเป็นเอกที่สุดโดยช่วงเทศกาล12ปันนาสื่อดังจีนได้ออกข่าวว่ามีการจัดงานอย่างยิ่งใหญ่สมศักดิ์ศรีโดยมีหลายคนเข้าไปร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะบอกว่าเห็นแบบนี้แล้วรู้สึกภูมิใจแล้วก็มีความสวยงามมากๆบางคอมเมนต์บอกว่าถ้ามีโอกาสก็อยากไปเยี่ยมเยียนพี่น้องไทยเราอีกครั้งหนึ่งบางคอมเมนต์ก็บอกว่าจัดใหญ่โตจริงๆจนประเทศข้างบ้านเดี๋ยวระวังนะเขาจะชวนไปขึ้นทะเบียนยูเนสโกร่วมกัน บางคอมเมนต์ก็บอกว่าสวัสดีพี่น้อง12ปันนาพวกเราสายเลือดเดียวกันบางคอมเมนต์ก็บอกว่าคุณแม่เกิดที่12ปันนาจำความได้ก็เล่นสงกรานต์กันแล้วทุกวันนี้คุณแม่อายุจะ70แล้วแต่ว่าแม่บอกว่าทุกวันนี้เปลี่ยนแปลงไปเยอะไม่เหมือนกับสมัยที่ยังเด็กๆ12ปันนาทุกวันนี้มีคนจีนอยู่เยอะกว่าคนลื้ออีกหลายๆอย่างก็เลยไม่ค่อยเหมือนเดิมบางคอมเมนต์ก็บอกโอ้โหดูแล้วเห็นรู้เลยว่าเป็นพี่น้องไทยของแท้บางก็ว่าเพราะคำว่าสงกรานต์มีชื่อเสียงแล้วก็แพร่หลายไปทั่วโลกประเทศข้างเคียงก็เลยพยายามจะเปลี่ยนชื่อประเพณีมาเป็นสงกรานต์แบบไทยบางคอมเมนต์ก็บอกคนไทยรักสงบสุดๆไม่ว่าที่ไหนก็จะไม่ทิ้งอัตลักษณ์ที่น่ารักแบบนี้บางคอมเมนต์ก็บอกคน12ปันนาคือไทยลื้อพูดภาษาไทยได้ประเพณีอะไรก็เหมือนเหมือนกับไทยเรานับถือพุทธเถรวาทเหมือนกันด้วยบางคอมเมนต์ก็บอกว่าใน12ปันนาที่สังเกตการเล่นสงกรานต์ในสระน้ำตักน้ำที่สาดกันแล้วไหลลงไปรวมกันในสระขึ้นมารดกันธรรมเนียมไทยจะไม่ได้ทำแบบนั้นเพราะว่าน้ำจากผ้าซิ่นคนไทยผู้ชายโบราณเขาถือยิ่งเอามารดหัวยิ่งเป็นสิ่งที่อัปมงคลทำอะไรอาจจะไม่เจริญได้คนไทยจะไม่ลงไปเล่นน้ำในสระแต่จะตักขึ้นมาเล่นบนบกนอกจากเล่นในแม่น้ำเพราะว่าถือว่าน้ำที่มาสาดกันจะนำความสุขและความเจริญมาให้กันยิ่งน้ำที่ไปสรงพระจะต้องเป็นน้ำสะอาดที่ใส่ดอกไม้และน้ำอบน้ำปรุงให้หอมบางคอมเมนต์ก็บอกว่าได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลจีนเพื่อจัดให้คนจีนไปเล่นสงกรานต์ที่12ปันนาแทนที่จะมาประเทศไทยสมัยก่อนจะมีแต่การรดน้ำขบวนการแสดงเพิ่งมีมาไม่กี่ปีผ้าซิ่นก็เป็นผ้าทอเครื่องจากเมืองจีนซึ่งมีขายที่ประเทศลาวด้วยดูสวยดีแต่หากจับดูแล้วก็จะรู้เลยว่าเป็นผ้าทอจากเครื่องบางคอมเมนต์ก็บอกว่า12ปันนาเป็นญาติกับคนไทยบางคอมเมนต์ก็บอกอย่าอาวรณ์กับอดีตและอย่าคาดหวังกับอนาคตอยู่กับปัจจุบันทุกวินาทีตรงหน้าอย่างมีความสุขและสงบเย็นเถิดคำสอนของพระพุทธเจ้าบางคอมเมนต์บอกว่าประเทศไหนจะเล่นสงกรานต์ก็เล่นได้ตามสบายขอให้มีความสุขก็พอยกเว้นประเทศข้างบ้านที่คอยแซะเหมือนแมลงสาบแบบนั้นรับไม่ได้จริงๆบางคอมเมนต์ก็บอกว่าคนตระกูลชาติพันธุ์ไทยไตเป็น original สงกรานต์ของแท้ไม่ต้องไปสนใจพวกคนป่าที่พยายามจะลอกเลียนแบบหรอกบางคอมเมนต์ก็บอกว่าประเทศไทยมีศิลปะวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์และสวยงามที่สุดชาติพันธุ์ไทยลาวเป็นเครือญาติร่วมกันตั้งแต่โบราณบางคอมเมนต์ก็บอกว่าคนไทยไปอยู่ที่ไหนสงกรานต์ก็อยู่ที่นั่นแม้แต่คนลาวที่ว่ามีเผ่าพันธุ์รากเหง้าเดียวกับเผ่าไทยก็ยังมีสงกรานต์แต่ว่าบางประเทศไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกับเผ่าพันธุ์ไทยเลยแต่กลับอยากจะมีเทศกาลสงกรานต์เฉยบางคอมเมนต์ก็บอกว่าหลายคนอาจจะยังไม่ทราบประวัติศาสตร์ว่า12ปันนาคือกลุ่มชาติพันธุ์ไทยหรือไตลื้อในยูนนานที่มีทั้งชาติพันธุ์ไทยลื้อไทยขืนดีใจ ที่บ้านพี่เมืองน้องของไทยจัดได้ยิ่งใหญ่แบบ12ปันนา ชุดแต่งกายก็เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง สวยจริงๆ ไม่เหมือนกับบางประเทศที่ไล่เลียนแบบคนไทยไปหมด บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเห็นแล้วอยากจะไปเห็นด้วยตาตัวเองจังเลย หากมีวาสนาขอไปเที่ยว12ปันนาสักครั้งหนึ่ง บางคอมเมนต์บอกว่าแค่เห็นในวิดีโอก็เพลิดเพลินไปตามเรื่องราวแล้ว12ปันนาเล่นน้ำสงกรานต์กันฉ่ำจริงๆ บางก็ว่าจัดงานได้ยิ่งใหญ่อลังการ สวัสดีปีใหม่ ขอให้พี่น้องไทย12ปันนา มีความสุขกันทั่วหน้า สวยงามจริงๆ ภูมิใจเราเผ่าไทยเหมือนกัน แล้วก็มีคนลาวเข้าไปคอมเมนต์นะคะ บอกว่าปีใหม่บ้านเจ้า ม่วนแท้เด้อม่วน คนไทยน่ารัก บางคอมเมนต์ก็บอกว่ายิ่งใหญ่จัง ดูหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการร่ายรำ การแสดงออก ดูมาทางเหมือนคนไทยมากๆ รู้สึกรักคนไทย ผูกพันจังเลย ขอให้มีความสุขในวันสงกรานต์ ถ้ามีโอกาสอยากจะไปเยี่ยม12ปันนาจริงๆ บางคอมเมนต์บอกว่าเข้าใจเลย มาเล่นน้ำกัน ม่วนกัน 12ปันนาสงกรานต์ สวยงามจริงๆ เหมือนกับทางเหนือล้านนาเลย บางคอมเมนต์บอกว่าระวังนะ เดี๋ยวประเทศข้างบ้าน เขาจะหาว่า12ปันนาจัดให้ยิ่งใหญ่ได้ยังไง เพราะว่าต้นฉบับสงกรานต์เขายังทำไม่ได้แบบนี้เลย บางคอมเมนต์บอกสงกรานต์12ปันนา ดูแล้วมีความสุขและก็สนุกมากๆ เป็นคนไทยอยู่ที่ไหนหมู่เฮาก็แฮปปี้ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าจะอยู่ที่ไหนก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีกีดกัน ทำไมเราชอบแบบสาดน้ำมากกว่า สยามนี่แหละที่สุดแล้ว สงกรานต์เมืองไทยฉันชอบจริงๆ